อ่ะวันนี้มาทำรถ Civic Coupe นะครับ มีสลูป คันนี้ก็มาทำซักพรมนะครับ ก็ใช้พรมเดิมติดรถพรมสีเทานะฮะ เป็นพรมเดิมติดรถ แล้วก็เอามาให้ผมซัก ตอนนี้กำลังตากแห้งอยู่นะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนกันเลยประตูใหม่นะฮะ ของเก่าตอนซื้อรถมามันไม่มีกันเลยมาให้ครับ เปิดประตูแล้วมันจะปิดอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน พลาสติกซุ้มล้อ ซ้ายขวา แล้วก็เปลี่ยนแผ่นปิดใต้เครื่องแต่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการถอดสายไฟที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ที่อยู่ใต้คอพวงมาลัยแล้วก็ ใต้วิทยุนะฮะ ก็เดี๋ยวรื้อเอาส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะฮะ โอเคนั้นเดี๋ยวผมเริ่มลงมือทำต่อนะครับ ตอนนี้ก็ปูพรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ผมซักเองนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ปูพรมแดงหรอกครับ พอดี พวกเขาบอกว่าเอาพรมเดิมแล้วกันนะ ผมก็เลยซักให้มันสะอาดสะอาด แล้วก็ ใส่แผงประตูเดิมคูเป้ใส่กันเลยเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นกันเลยที่เปิดประตูกว้างกว่าคูเป้รถทั่วไปนะครับ ก็ เดี๋ยว ต่อไปก็จะทำ เปลี่ยนพลาสติกซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแผ่นปิดใต้เครื่องด้วย นะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนครับ เอาละครับ ทีนี้ มาเจออีกหนึ่งปัญหานะครับ พอดีพวกโทรมาบอกว่า ไอตัว คันเนี้ย เวลาเราเปิดไฟ hazard เนี่ย ไฟฉุกเฉินเนี่ย มันก็ กระพริบช้านะฮะ แล้วก็ ลองปิดเปิดไฟเลี้ยวดูนะฮะ นี่ก็ช้าผิดปกตินะครับ ช้าผิดปกติ เดี๋ยวต้องลองไล่ดูว่ามันเป็นที่ ขั้วหลอดหรือเป็นที่ รีเลย์หรือเป็นที่พวก ฟิวส์อะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องลองเช็คดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองคำหาดูก่อน เหมือนไม่ใช่ของมันนะเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนรีเลย์ดูก่อน พอดีผมมี พวกชุดแผงฟิวอยู่ เดี๋ยวเอามาแกะยำดู อ่ะ เปลี่ยนรีเลย์ก่อนนะครับ กดไฟ hazard ตอนนี้ปกติแล้ว เป็นที่รีเลย์ชัวร์ เสียงดังฟังชัด ผมเอาของรีเลย์ EK9 มาใส่ครับ เอามาจากของญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นพลาสติกซุ้มล้อ เป็นของใหม่นะฮะ แล้วก็ แผ่นปิดใต้เครื่องเป็นของมือสองญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นมันจะเป็น2ชิ้นนะฮะ ซ้ายกับขวา ถ้าเป็นของไทยมันจะเป็นชิ้นเดียวยาวนะครับ แต่ว่าของไทยอ่ะถ้าใส่ไปนานๆเนี่ย มันจะห้อยลากพื้นนะฮะ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นของญี่ปุ่นนะฮะ เป็นของญี่ปุ่นมันใช้ง่ายกว่านะฮะ โอเคนั้นเดี๋ยวผมลงมือใส่ก่อนครับ ตอนนี้ก็ ใส่ แผ่นปิดใต้เครื่องเรียบร้อยแล้วครับ แผ่นปิดใต้เครื่อง อันนี้ข้างฝั่งมูเล่แล้วก็ ฝั่งนู้นก็เป็นแผ่นปิดใต้เครื่องตรงด้านเกียร์นะครับ ตรงกลางจะไม่มีนะครับ ตรงกลางจะไม่มีนะฮะ ตรงกลางมันจะเว้นเอาไว้ ไม่มี ถ้าเป็นของเดิมเนี่ย ของเดิมบ้านเราเนี่ย มันจะปิดตรง ช่วงคอท่อ header ไอ้แผ่นปิดเนี่ยมันจะไปโดนกับท่อ header มันจะทำให้แผ่นปิดเนี่ยละลายติด header ถ้าใครใส่ header เนี่ย แล้วใส่แผ่นปิดใต้เครื่องของไทยอ่ะเราต้องทำเป็นตัว U ก็คือเราปาดพลาสติกตรงที่มันจะไปโดนกับ header ต้องปาดทิ้งด้วยนะครับ เพราะผมเคยใส่อยู่ มัน ละลายติดเลยนะฮะ แผ่นปิดใต้เครื่อง เอาแบบของญี่ปุ่น ง่ายกว่า แล้วก็ไม่ห้อยลากพื้น แล้วก็นี่ก็พลาสติกซุ้มล้อ พลาสติกซุ้มล้อ Civic Coupe นะฮะ แล้วก็ ผมซื้ออันนี้มาให้ด้วย การวัดน้ำมันเกียร์ ดู ยาวปี๊ดเลยเขาเล่มเชื่อมติดกันเลยนะครับเนี่ย นี่ ของเครื่อง B20 เครื่อง B20 ใส่ แน่นปัก คันนี้เป็น Civic Coupe มีหลังคามีสลูปนะฮะ ใช้งานได้ปกติ แต่เป็นรถภายในเดิมๆอยู่ อันนี้ผมก็ ทำความสะอาดภายในให้ก็จะเป็นพวก ล้างพรมพื้นซักพรมพื้นนะฮะแล้วก็ ประกอบข้างในใหม่ ใส่พลาสติกซุ้มล้อหน้าซ้ายขวาแผ่นปิดใต้เครื่องญี่ปุ่นพร้อมคลิปยึด นะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ